กาแฟแก้วละหมื่นสามนั้นหน้าตาเป็นยังไง อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปดูกัน แต่ก่อนจะไปเราพาไปกินข้าวมันไก่ไอติมและกาแฟก่อน ไปกัน
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงสิงคโปร์มารีนาเบย์แซนด์แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวมันไก่ที่ Maxwell กันนะคะ ชื่อร้านว่าเทียนเทียนไหหนาน เดี๋ยวไปเจอกันนะ เราจะไปด้วย เอ็ม อาร์ ที
จริงๆ การเดินทางในสิงคโปร์คือค่อนข้างสะดวกมากนะ แต่เราเลือก เอ็ม อาร์ ที เพราะว่าเราไปในช่วงที่มันไม่ใช่ rush hour อะ ก็คือคนมันไม่ได้เยอะมาก ก็เลยเดินทางด้วยเอ็ม
นี่เราก็ถึง
อาร์ที
สถานี Maxwell แล้วนะคะ ไปกินข้าวมันไก่กันทุกคน
อยากกินข้าวมันไก่
เราก็มาถึงแล้ว Maxwell เราก็มาถึงร้านแล้วข้าวมันไก่ที่ Maxwell
เย้
ซึ่งหลายๆคนรู้จักอยู่แล้ว ชื่อร้านว่าเทียนเทียนไหหนานแต่จริงๆเรามา
อ่า
Maxwell อะเราไม่เคยกินร้านนี้เลย
ใช่
เพราะอะไร คนมันเยอะเกลียดต่อคิว อันนี้ก็คือราคานะคะของร้านเทียนเทียน cash only เท่านั้นนะทุกคน ไม่รับบัตรเครดิตอะไรทั้งสิ้น
หลายคนคงเห็นแล้วว่าเขาคือร้านเดียวที่มีคนต่อคิว แล้วคือเขาได้มิชลงมิชลินนะ หน้าตาข้าวมันไก่ก็จะประมาณนี้ ความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าอร่อยอะ
หลังจากที่เรากินข้าวมันไก่เสร็จแล้วก็ได้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่ารีวิวจากเราละกัน ไม่อร่อยค่ะทุกคน ชื่อร้านว่าเทียนเทียน จริงๆร้านอื่นนะอร่อยกว่า จริงๆร้านที่เราเคยกินร้านอื่นนะอร่อยกว่านี้ เราว่ารสชาติร้านนี้ไก่อ่ะ คือน้ำอีน้ำราดมันอ่ะ มันออกแบบน้ำเหนียวเหนียวอะทุกคน มันก็เลยไม่อร่อย ถ้าถามเราเราว่าไปร้านแบบร้านที่ไม่ค่อยมีคนต่อดีกว่า เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปที่คาเฟ่แรกกัน ชื่อร้านว่า All Press ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านที่รสชาติกาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวจะไปชิมกันว่าอร่อยไหม ไปกัน แล้วเราก็มาถึงแล้วเย้เอ๊ะทำไมไม่
รสชาติกาแฟลาเต้คือดี หอมนม กลิ่นไหม้ออกเลยจ้า
แล้วเราก็ไปกินกาแฟมาแล้วนะคะร้านแรกถ้าถามว่าอร่อยไหมอร่อยมาก ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปคาเฟ่ร้านที่สองไปกัน
ขอเล่าก่อนว่าร้านที่สองที่เรากำลังจะไปคือร้าน Coach Cafe แต่บังเอิญเราเดินผ่าน Birds of Paradise หลายคนรู้อยู่แล้วว่าคือร้านไอติมที่เป็นเจลาโต้ อร่อยมากทุกคน เราไม่เคยกินไอติมอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน และไอติมเลือกรสที่เราเลือกก็คือเป็น Raspberry ลิ้นจี่ เป็น recommend นะทุกคน รสชาติคือแบบนัวๆ ลิ้นจี่เบาๆ Raspberry เบาๆ ดีค่ะ
แล้วเราก็มากิน Bird of Paradise นะคะ เป็นไอติมที่เป็นโฮมเมด อร่อยมาก รสชาติที่เรากินชื่อว่า Raspberry ลิ้นจี่ เป็นร้านรสที่ recommend ที่นี่นะทุกคน อย่าลืมมาชิมนะ ถ้วยหนึ่งก็ไม่แพงมากประมาณสามเหรียญใช่ไหม ห้าเหรียญก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทเอง ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ก็แพงว่ะ <laughs> ร้อยห้าสิบ
บรรยากาศร้านเขาก็คือตกแต่งได้มินิมอลมาก มุมถ่ายรูปเยอะมาก แต่เราไม่ได้ถ่ายนะเพราะเรารีบ ผู้ร่วมขบวนการทริปนี้ก็จะมีครอบครัวเรามีพ่อแม่เราแล้วก็มีน้องสาวเราสองคน แล้วก็เป็นแฟนน้องเรานะทุกคน ซึ่งทุกคนก็คือไปตะลุยกินกันดีมาก หลังจากที่เรากินไอติมเสร็จเราก็กำลังจะเดินไปโค้ชคาเฟ่ทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางน่ารักมาก
มาแล้วอ่ะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วโค้ชคาเฟ่
มาแล้วจ้า ใครมาโค้ชคาเฟ่นะอย่าลืมมานะ นี่เราได้กันใบนี้ไป น่ารักไหมทุกคนจริงๆอ่ะมันมีสองสี มันมีดำกับส้ม นี่ส้มข้างบนนู้น แต่ว่าเราว่าส้มอ่ะมันเข้ากับชีวิตประจำวันเราได้ยาก แล้วมันอ่ะสะพายได้หลายแบบด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราสะพายให้น่ารักไหมอืมเราว่ามันเหมาะคนเลี้ยงหมามากเลยนะ ใครมีหมาควรซื้อ
น้อง fluffy มากราคาใบนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญสิงคโปร์ก็ตกประมาณ หมื่นสามพัน นะทุกคน
ยะอย่าลืมนะคะมาที่นี่ พี่คนนี้น่ารักมาก จริงๆ Thank you. Yeah, I will give you ten.
ต้องขอเกริ่นว่าจริงๆเราจะมากินกาแฟแต่คาเฟ่ปิดวันนี้จ้า เราก็เลยโดนไปอันนี้แทน หนึ่งหมื่นสามพันบาท
พอดีเรามาคาเฟ่ของโค้ชนะคะ แล้วเรามาถามเมย์กันคนที่กินกาแฟเลยจัดๆนี้ป้าว่าไงคะ
กาแฟร้านนี้ขมไหมครับ
ผมสั่นหมื่นสาม
ไหนได้อะไรมา
เฮีย
ได้กาแฟ
กาแฟหมื่นสามทุกคน
กาแฟอะไรแพงขนาดนี้หมื่นสามหมื่นสาม
หลังจากที่เราจ่ายค่ากาแฟไป หมื่นสามพัน บาท เราก็ได้เวลากลับโรงแรมกันแล้วทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปไหน รอดูกันไปเลย